เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็นับว่ายาก การดำรงชีวิตอยู่ของเหล่าสัตว์ ก็นับว่ายาก การที่จะได้ฟังสัทธรรม ก็นับว่ายาก การที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะเสด็จอุบัติขึ้น ก็ยิ่งยาก
และมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเราได้รับโอกาสอันดีงามอีกครั้งหนึ่งที่ได้มามีโอกาสสนทนากับท่านอาจารย์ปัญญานิลวณฺโณนะคะ และถ้าหากว่าท่าน ได้ติดตามคำชี้แนะบอกสอนของท่านอาจารย์เราจะได้ยินบ่อยๆเรื่องของขันธ์ห้า การได้ เรียนรู้ขันธ์ห้ารู้จักทุกแง่มุมอย่างชัดแจ้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณเรื่องโทษของขันธ์ห้าทีนี้ท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ถ้ารู้ขันธ์ห้าแล้วเนี่ยจะนำไปสู่การ สิ้นราคะโทสะโมหะได้อย่างไรเจ้าค่ะ
โดยข้อที่พระพุทธเจ้าของเราท่านหันมาทำการศึกษา เจ้าขันธ์ทั้งห้าเนี่ย ก็ด้วยความที่ต้องการหาสิ่งที่ทำให้ชีวิตของพระองค์เนี่ยกลายเป็นอมตะ คำว่าอมตะคือ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเพราะคนยุค สองพัน กว่าปีเขาเชื่อจริงๆว่ามันต้องมีสิ่งที่ทำให้คนเกิดมาแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้แต่คนยุคนี้คงไม่มีใครเชื่อ นี่คือข้อที่ยุคสมัยโบราณ ผู้คนเป็นอันมากเฝ้ารอว่าจะมีใครเป็นคนแรก ที่จะค้นพบวิธีที่จะทำให้ตัวเองกลายเป็นอมตะได้สำเร็จ เขาเฝ้ารอคนคนนั้นอยู่ และพระพุทธเจ้าเองก็ต้องการสิ่งเดียวกันนี้คือต้องการค้นพบสิ่งที่ทำให้กลายเป็นอมตะให้ได้ แต่ด้วยความภาคเพียรผ่านมาหกปีแล้วเนี่ย ทดลองจากครูในยุคนั้น แทบจะทุกผู้คนในแบบที่เป็นครูที่ดูน่าเชื่อถือที่สุด ก็พบว่าไม่ใช่วิธีการจะทำให้เป็นอมตะ ทดลองทรมานตนจนกระทั่งชีวิตเกือบตายแล้ว ก็พบว่าก็ยังไม่ใช่ จนที่สุด เลยมาคลำหาด้วยตัวเอง การมาคลำหาให้ตัวเองเนี่ย ทำให้พระองค์ต้องเกิดความสงสัยเลยว่าเจ้าชีวิตเนี่ยที่สุดแล้วมันคืออะไรกันแน่ ทำไมทุกคนที่เกิดมาถึงแก่เจ็บและตายได้ อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะถ้ารู้คำตอบว่าเขาคืออะไร เขามีธรรมชาติเป็นอย่างไร อาจจะเจอแง่มุมที่จะทำให้รู้ได้ว่าทำยังไงเขาจะเป็นอมตะ อันนี้คือข้อหันทิศทางการแสวงหากลับมาที่ตัวเอง การหันมาที่ตัวเองเนี่ยทำให้พระพุทธองค์ได้เกิด การศึกษาเนื้อตัวชีวิต การศึกษาชีวิตของตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คนคนหนึ่งจะรู้ชีวิตตัวเองคืออะไร พระพุทธเจ้าได้ทรง สามารถใช้ช่วงเวลาแค่เพียงสี่ชั่วโมง รู้ได้ว่าชีวิตคืออะไร และสามารถทำให้จิตเนี่ย รู้ถึงภาวะที่สิ้นตัณหาได้ด้วยการกระทำอย่างนั้นด้วย พระพุทธองค์ได้ทรงแยกชีวิตออกมาเป็นส่วนๆ ส่วนแรกมองว่าชีวิตเนี่ยมันมีส่วนที่เป็นรูปธรรมกับนามธรรมก่อน นี่คือมองด้วยปัญญา ก็แยกต่อไปว่าส่วนรูปคืออะไรประกอบจากอะไรถึงเป็นรูปเป็นร่างกาย ส่วนนามธรรมหน้าตาเป็นอย่างไร พอมองเข้าไปจริงๆก็แยกได้อีกเป็นสี่ส่วนก็เป็นสี่กอง ทำหน้าที่เป็นสัญญาเวทนาสังขารวิญญาณสี่กอง สรุปชีวิตพระองค์เนี่ยแยกได้เป็นห้ากอง แล้วเอาแต่ละกองมาศึกษา เพื่อจะรู้ให้ได้ว่า ชีวิตคืออะไร การศึกษาอย่างนี้เหมือนเอาชีวิตมาทำให้แตกทำให้กระจาย หนึ่งชีวิตแยกออกมาเป็นสองคือนามและรูปแยกต่ออีกเอารูปมาแยกว่าประกอบมาจากอะไรอีกแยกว่ามาจากดินน้ำไฟลม หาที่มาที่ไปหาคุณหาโทษหาข้อเสีย ต่อมาแยกฝ่ายนาม ฝ่ายนามแยกออกมาเป็นสี่ละเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ต่อมาจับเวทนามาหาอีกว่าเวทนาเนี่ยแยกออกมาได้กี่ประเภทเออเป็นสุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์บ้างแยกได้สามกลุ่มต่อมามองต่อไปอีกว่าเวทนาเนี่ยเกิดขึ้นมาได้จากอะไรจะดับสนิทไปได้อย่างไร มีข้อดีอะไรมีข้อเสียอะไรนี่คือพยายามทำความเข้าใจ ทีละตัวทีละตัวจนกระทั่งรู้แจ้งขันธ์ห้าครบ คำตอบนั้นทำให้พบว่าไม่มีตัวพระองค์อยู่ในเจ้าขันธ์ทั้งห้า และเจ้าขันธ์ทั้งห้าเนี่ยไม่ใช่ของของพระองค์เลย ไม่ได้มีสิ่งที่เรียกว่าเราหรือเขาหรือสัตว์หรือบุคคลเลย ขันธ์ทั้งห้าเป็นระบบธรรมชาติล้วนๆที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น และ มีลักษณะเมื่อเกิดแล้วก็จะต้องดับลงเป็นธรรมชาติของมัน การเห็นอย่างนี้ทำให้ความหวังที่ตั้งใจมานาน ตั้งใจหาสิ่งที่ทำให้ตัวเองเป็นอมตะเนี่ยพังทลายเลย เพราะเพราะว่าขันธ์ห้าเนี่ยเมื่อเกิดแล้วต้องดับ มันไม่มีอะไรจะทำให้เขาไม่ดับ แต่ตัวเองอยากหาสิ่งที่ทำให้เจ้าขันธ์เนี่ยมันไม่ดับ พอเข้าใจชีวิตเลยเข้าใจกฎเลยว่าทุกสิ่งที่เกิดต้องดับนี่คือธรรมดาของทุกสิ่ง ความเข้าใจอันเนี้ยทำให้ที่สุดแล้วก็ต้องปรง ต้องปล่อย ปล่อยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพราะครอบครองไม่ได้ บังคับไม่ได้ สั่งการไม่ได้ มั่นคงก็ไม่ได้ ที่สุดมันก็ต้องดับอยู่ดี พอเห็นเจ้าขันธ์มันเป็นแบบนี้ทำให้พระองค์เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายสิ่งที่ครอบครองไม่ได้ เบื่อหน่ายสิ่งที่ไม่มั่นคง ความเบื่อหน่ายที่เข้มข้นเกิดขึ้นโดยไร้เจตนา เพราะคำว่าเบื่อเนี่ยบังคับไม่ได้เลย จิตมันเบื่อเอง พอรู้มุมนี้แล้วมันเบื่อเอง พอเบื่อแล้วมันจะทิ้ง อย่างเช่นถ้าเราติดใจอะไรมากๆ พอเบื่อก็คือมันจืดจาง แต่ถ้ายังไม่เบื่อก็คือยังไม่จืดจาง แต่พอเบื่อนี่มันจืดจางเลย ราคะแปลว่าติดใจ พอจืดจางก็คือความติดใจมันคลายออกนั้นความเบื่อทำให้ความติดใจคลายออก การรู้ขันธ์ห้าครั้งนั้นน่ะทำให้พระองค์เบื่อ เบื่อแล้วคลายทุกความติดใจออกไป และทิ้งทุกสิ่ง ก็คือเบื่อแล้วก็คือไม่เอา คำว่าไม่เอาก็คือไม่ต้องการ คำว่าไม่ต้องการก็คือสิ้นตัณหา ผลแห่งการรู้แจ้งขันธ์ห้าทำให้พระองค์เนี่ยคลายทุกความต้องการออกจากทุกสิ่งในโลก คือทิ้ง ทิ้งเพราะเบื่อ เบื่อเพราะเห็นว่าไม่มีแก่นสาร อันนี้คืออาการที่ทรงคลายออก เพราะเห็นขันธ์ห้าตามเป็นจริง แล้วเข้าใจโลกตามเป็นจริง การเห็นอย่างนั้นของพระองค์เนี่ยนำพาความรู้สึกเบื่อแล้วทิ้งได้เนี่ย มันก็มีเงื่อนไขที่เป็นความลับคือ ส่วนสำคัญที่สุดของคนที่จะรู้แจ้งขันธ์ห้าแบบเดียวกับพระองค์แล้วเบื่อได้เนี่ยจะต้องมีจิตที่เบาบางบริสุทธิ์ เบาบางจากราคะโทสะโมหะด้วย ถ้ายังไม่เบาบางก็คือยังรักมากชอบมากเนี่ยมันเบื่อไม่ค่อยลงหรอก แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยบางเต็มที่แล้ว แทบจะไม่เยื่อใยในชีวิตแล้ว ทิ้งเมืองมาแล้ว ทิ้งกามมาแล้ว เรื่องถือสาเกลียดโกรธใครเนี่ยไม่มีเลยเนี่ยพระองค์บางเต็มที่อย่างนั้นเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเมื่อจิตเราบริสุทธิ์อ่อนโยนควรต่อการงานแล้ว มีเราจึงน้อมจิตนั้นไปเพื่อตามระลึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่มาก่อน มันต้องใช้จิตชนิดที่ใช่ด้วย ดังนั้นกว่าที่จะเป็นจิตที่ศึกษาขันธ์ห้าแล้วหลุดพ้นได้เหมือนพระองค์เนี่ย คนเราจึงต้องมีเรื่องการผ่านวันคืนและบ่มเพาะ นะสำรวมในศีลสำรวมความคิดสำรวมการใช้ชีวิตหมั่นละอกุศลหมั่นสร้างกุศลเพื่อให้จิตใจเนี่ยได้ผ่านวันคืนและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สะอาดขึ้นอ่อนโยนขึ้นเบาบางขึ้นสันโดษขึ้นแข็งแกร่งขึ้น นะพอจิตได้เบาบางอย่างนี้เขาเรียกจิตที่เหมาะควรแล้วต่อการนำไปใช้งานซึ่งจิตแบบนี้คือจิตพระเจ้าก่อนการตรัสรู้ หกปีของท่านท่านเบาบางเต็มที่ พอมารู้ว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เราเนี่ยบังคับไม่ได้เกิดดับไม่มีแก่นสารเนี่ยท่านเบื่อเลย ทีนี้ถ้าคนเราจิตยังไม่เบาบางยังรักอะไรมากนะ ต่อให้เห็นว่าสิ่งนั้นไม่ดีเจอโทษภัยก็ยังไม่เบื่อ คำว่าเบื่อแล้วทิ้งได้มันจึงมีสองอย่างคือหนึ่งความรู้ต้องใช่ จิตก็ต้องได้ที่ จิตที่เบาบางได้ที่ไปรู้สิ่งที่ใช่ความเบื่อหน่ายจางคลายและหลุดพ้นก็จะเกิด ในข้อของพระองค์เนี่ยสมบูรณ์ทั้งสองส่วนการรู้แจ้งขันธ์ทำให้คลายทั้งราคะโทสะโมหะตัณหาได้เนี่ยเพราะว่าความรู้เรื่องนี้ครอบคลุมความรู้เรื่องโลกแล้วขันธ์ห้าคือโลกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คือโลกเบื่อขันธ์ห้าคือเบื่อโลกเบื่อรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็คือเบื่อโลก แล้วเบื่อได้ง่ายเพราะจิตเบาบางถ้าไม่เบาบางก็ไม่เบื่อ นั้นพระองค์ได้ผ่านการบ่มเพาะมาหกปีให้เบาบางแล้วแล้วไปศึกษาขันธ์ก็คือการศึกษาโลกรู้แจ้งขันธ์คือรู้แจ้งโลกนะพอคลายความต้องการต่อทุกสิ่งในโลกก็หมายถึงว่าจุดนั้นน่ะ เป็นการคลายความต้องการเพราะรู้แล้วว่าทุกสิ่งในโลกนั้นไม่มีแก่นสาร ด้วยจิตที่เบาบางจึงคลายได้ นั้นข้อสำคัญของนักภาวนาคือต้องอบรมสองส่วน อบรมศีลสติสมาธิและการใช้ชีวิตให้ดีเพื่อบ่มเพาะให้เบาบาง แล้วก็เจริญวิปัสสนาด้วยการศึกษาขันธ์ห้าให้กระจ่าง การทำสองสิ่งจึงจะก้าวถึงผลสำเร็จแบบพุทธเจ้าได้ความรู้ต้องใช่จิตก็ต้องได้ ความสำเร็จถึงบังเกิด
สิ่ง ร้ายๆที่พบ
นะเป็นแบบนั้น
สาธุเจ้าค่ะ ความรู้ต้องใช่จิตก็ต้องได้
ว่ามี
ถึงนำไปสู่การ
เสมอ
ละ ทำให้สิ้นไปเหมือนอย่างเช่นเช่นที่ท่านอาจารย์ได้บอกสอนนะคะ มันเหมือนง่ายนะ แต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับ
อยาก
การที่เราได้ ศักยภาพของความเป็นมนุษย์ ลงมือทำวันนี้ เริ่มต้นบ่มเพาะตัวเอง ตั้งแต่วันนี้ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังต้องลานะคะ เราจะกลับมาขอโอกาสท่านอาจารย์ได้สนทนากันใหม่ที่นี่เหมือนเดิม นิรวานสถานโพธิกำจร แล้วมาพบกันสวัสดีค่ะ
และมีฉัน เป็นกำลังใจ